วิดีโอตัวนี้นะครับ AdminPong ก็จะมารีวิวโน้ตบุ๊กสุดบางเบา เบาแค่ 749 กรัม ได้พอร์ตการเชื่อมต่อที่ครบครันที่สุด สเปคเป็น Intel Core i7 อย่าง Fujitsu UH-X ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สำหรับการมาของ Fujitsu UH-X นะครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดมาจากรุ่นเดิมเลย อัปเกรดเรื่องของตัวสเปคนะครับ จาก Intel Core i Gen 10 เป็น Gen 11 แล้วมาพร้อมกับการ์ดจอ On Chip ตัวแรงก็คือ Intel Iris Xe แล้วก็เรื่องของดีไซน์การออกแบบแล้วก็ฟีเจอร์เนี่ยก็ยังถือว่าครบครัน ครบถ้วนอยู่เช่นเดิม ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กสุดบางเบานะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เบาที่สุดในไทยเลย เอาละครับ ในส่วนของตัวสเปคเต็มๆนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กสเปคนะครับ Intel Core i7 1165G7 นะครับทำงานแบบ 4 Core 8 Thread ที่ความเร็ว 2.8 GHz นะครับจนไปถึง 4.7 GHz ด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับ ก็เป็นการ์ดจอ on board ที่แรงที่สุดเลยนะครับ อย่าง Intel Iris Xe Graphics ทำให้รองรับการทำงาน 2 มิติ 3 มิตินะครับ ได้อย่างลื่นไหลมากกว่าการ์ดจอ on chip ที่เคยมีมา ในส่วนของตัวหน่วยความจำแรมนะครับ ก็เป็นขนาด 16 GB Dual Channel LP DDR4X Bus 4266 MHz นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน เหลือเฟือด้วยซ้ำนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ตัวหน่วยความจำ Storage เนี่ยก็เป็น SSD M.2 NVMe PCIe นะครับ ความจุ1 TB ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีเยี่ยมเลยสำหรับโน้ตบุ๊กที่เน้นความบางเบาใช้งานสะดวก หน้าจอตัวนี้เป็นขนาด 13.3 นิ้ว Full HD Panel IPS นะครับ เกรดสูงเลย เป็นของ IGZO นั่นเอง แล้วก็เป็นแบบจอด้านนะครับ ลดแสงสะท้อนได้เป็นอย่างดีเลย เหมาะสำหรับทุกการใช้งาน และก็หน้าจอเนี่ยก็ถือว่ามีความสว่างที่สูงมากกว่าหน้าจอทั่วไปด้วยทำให้รองรับการใช้งานกลางแจ้งได้แบบสบายมากๆ การเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ก็รองรับเป็น Wi-Fi 6AX ที่ดียิ่งกว่า แล้วก็ Bluetooth นะก็เป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับ ได้ Windows 10 แท้ใช้งานได้ทีแน่นอน แล้วก็ประกันเนี่ยเป็นแบบ On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน 2 ปีนะครับ กับราคา 45,990 บาท ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเน้นความพรีเมียม high-end นะครับ ที่จัดเต็มเลยเรื่องของสเปค ความเบา แล้วก็ฟีเจอร์นะครับ ดีไซน์ก็แบบนะครับของ Fujitsu UH-X ตรงนี้ก็ถือว่ามาเป็นแบบตามสไตล์ของ Fujitsu เขาเลย ก็คือเน้นความเป็นอนุรักษ์นิยมนะครับ เรียกได้ว่ามองแวบหนึ่งเนี่ยรู้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กของสายพันธุ์ญี่ปุ่นอย่างแท้จริง แล้วก็เรื่องของงานประกอบทุกอย่างนะครับ บอกเลยว่า Made in Japan งานประกอบเนียบเฉียบมากๆนะครับ แล้วก็ตัววัสดุเองเนี่ยก็เป็นแมกนีเซียมอลลอยตลอดทั้งตัวเครื่องเลย ตั้งแต่ฝาหลังนะครับ ด้านในตัวเครื่องแล้วก็ด้านล่างตัวเครื่องด้วยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็มีความยืดหยุ่นที่สูงมากๆนะครับในส่วนนี้ โดยมีความเบาที่สุดในไทยเลยเพียง 749 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เบาจริงๆ แล้วก็ความบางนะครับอยู่ที่ 15.5 มิลลิเมตรก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กสายทำงานที่เบาทนทานนะครับ แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพที่สูงมากๆ โอเค เรามาดูทีละส่วนกันดีกว่านะครับสำหรับฝาหลังเองนะครับ ก็จะมาพร้อมกับความเรียบง่ายเลยนะครับ ก็คือเป็นโลโก้ Fujitsu ตรงกลางชัดเจนเลยครับ 1 จุดด้วยกัน แล้วก็พื้นผิวนะครับ ก็จะเป็นแบบไม่เรียบนะครับ รองรับการจับเนี่ยได้แบบถนัดมือมากๆเลย แล้วก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยนะครับในส่วนนี้ โดยหน้าจอเองนะครับสามารถกางได้สูงสุดถึง 180 องศาด้วยกัน เห็นไหมดูดิจับให้ดูเลย นี่ แข็งแรงมากๆนะครับ แข็งแรงมากๆเนี่ยจับให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กเลยนะครับที่เบาด้วยแต่ว่าแข็งแรงทนทาน ด้านในเราก็จะพบกับตัวหน้าจอขอบบางเฉียบเลย ด้านบนจะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ พร้อมกับไมโครโฟนติดตั้งเอาไว้อยู่ รองรับการใช้งานวิดีโอคอลแน่นอนในส่วนนี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชัตเตอร์กล้องนะครับ เราสามารถเลื่อนปิดเลื่อนเปิดได้เลย กรณีที่เราจะไม่ใช้งานก็เลื่อนปิดนะครับ จะใช้งานก็เลื่อนเปิด เพื่อความปลอดภัยเป็นหลักนั่นเองในส่วนนี้ หน้าจออย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเป็น IGZO นะครับ เป็น Panel เกรดสูงเลย sRGB เนี่ยใกล้เคียงกับ 100% ขนาดแนวทะแยงก็คือ 13.3 นิ้วพอเป็น Full HD นะครับ ก็ถือว่าให้ความเรียบเนียนในการใช้งานมากๆ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโลโก้ Fujitsu อีก 1 จุดนะครับ โดยบานพับนะครับก็เป็นแบบ 2 แกนนั่นเอง ตรงนี้ก็ถือว่ามั่นคงแข็งแรงแน่นอน เมื่อเรากางหน้าจอออกนะครับ ก็จะมียางรองด้านหลังเนี่ยช่วยยกตัวเครื่องเนี่ยให้สูงยิ่งขึ้นด้วย เหมาะสำหรับการใช้งานนั่นเองถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของตัวไฟ LED นะครับ แสดงสถานะการทำงานต่างๆ รวมไปถึงมีปุ่ม power พร้อมกับทำงานนะครับ เป็นปุ่ม fingerprint ในตัวอีกด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับกว่าการกรอกรหัสแบบเดิมๆนั่นเองถัดลงมาก็จะเป็นชุดคีย์บอร์ดนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง ปุ่มตัวนี้เป็นพลาสติก โดยมีเรื่องของตัวไฟ backlit สีขาวไว้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยใช้งานที่มืดหรือว่าที่แสงน้อยได้เป็นอย่างดี และที่มันคือตัวปุ่มเองนะครับมีระยะกดที่ค่อนข้างลึกมากกว่าโน้ตบุ๊กที่เน้นความบางเบาทั่วไปนะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการใช้งานพิมพ์จริงๆ บอกเลยว่ามันพิมพ์ได้ดีมากกว่าโน้ตบุ๊กที่เน้นความบางรุ่นอื่นแน่นอนครับในส่วนนี้ถัดลงมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว touchpad ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ ดีไซน์ชัดเจนเลยคือแยกปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาไว้นะครับ สัมผัสก็ถือว่าให้ความแม่นยำแล้วก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับในส่วนนี้ เรียกได้ว่าไม่ต้องมีเมาส์มาเชื่อมต่อก็ใช้งานได้เทียบเท่าเลยนะครับถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของตัวสติ๊กเกอร์นะครับ Intel Core i7 นะครับ Gen 11 แน่นอน แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ On Chip Intel Iris Xe Graphics ซึ่งถือว่าแรงที่สุดในตลาดเลยสำหรับการเป็นการ์ดจอ On Chip สำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวยางรองนะครับ 4 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวลำโพงนะครับที่ขอบตัวเครื่องด้านหน้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ชมภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อดูว่างานประกอบเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง และถัดมานะครับเรามาดูเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อกันเลยดีกว่าไฮไลท์ก็คือเรื่องของพอร์ตที่ครบครันมากๆถึงแม้จะเป็นโน้ตบุ๊กที่เบาที่สุดขนาดหน้าจอ 13.3 นิ้วนะครับ แต่ว่าให้เรื่องของ LAN RJ45 ตัวเต็มมาด้วย โดยมันแบบพับเก็บได้นะครับโอ้ถือว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากๆเลย ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัว USB 3.2 Type A 1 ช่อง แล้วก็ SD card reader นะครับ ดูดิแค่ด้านขวานี่ก็มาครบแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นนะครับตัวล็อกกับโต๊ะนะครับ และพอร์ตการเชื่อมต่อ USB 3.2 Type C อีก 2 ช่องด้วยกัน รองรับการเชื่อมต่อโอนถ่ายข้อมูล แล้วก็รองรับการชาร์จไฟด้วย โดยตัวอะแดปเตอร์เองนะครับก็มาพร้อมกับขนาดที่เล็กมากๆเลยนะครับ จ่ายไฟอยู่ที่ 65 วัตต์ด้วยกัน เป็นแบบหัว Type C นั่นเอง แล้วก็ตัวเครื่องนี้นะครับยังรองรับการชาร์จผ่านทาง PD อีกด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถชาร์จไฟกลับเข้าตัวเครื่องได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลย ถัดมาก็จะเป็น HDMI ตัวเต็มนะ และถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัว USB 3.2 Type A อีก 1 ช่อง และสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องของตัวช่องต่อหูฟังและไมค์แบบ 3.5 มิลลิเมตรถือได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ตัวเล็ก บางเบา แต่ว่าพอร์ตการเชื่อมต่อครบครันมาก ๆ เลยนะครับ โดยรวมนะครับถือว่า Fujitsu UH-X ตรงนี้อัปเกรดหลาย ๆ ส่วนสำหรับดีไซน์ก็แบบภายนอกแล้วก็ฟีเจอร์ต่าง ๆ นะครับ เชื่อว่าหลายคนที่เป็นแฟน Fujitsu อยู่แล้วเนี่ยต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนทีเดียว มาดูฮาร์ดแวร์ภายในกันนะครับ การแกะก็ง่ายมาก ๆ นะครับ ใช้แค่ไขควง 4 แฉกตัวเดียวนะครับ ค่อยๆ ถอดออกมาแล้วก็วางให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับจะเห็นว่าที่ยางรองด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกเนี่ยต้องถอดออกก่อนนะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของช่องนะครับ แล้วเราก็ใช้มือเนี่ยงัดออกมาตรงๆเลยง่ายๆ ตรงนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นแมกนีเซียมอลลอยภายในนะครับเราก็จะพบกับในส่วนของตัวเมนบอร์ดแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ heat pipe พัดลมและความร้อนแบบเรียบง่ายมากๆ จะเห็นว่ามีพื้นที่ว่างอยู่มากมายเลยนะครับ แต่ว่าเลือกที่จะติดตั้งแบตมาแค่พื้นที่ส่วนนี้ สำหรับเมนบอร์ดนะครับก็แน่นอนว่าไม่ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ มีในส่วนของตัว RAM เนี่ย on board แน่นอนขนาด 16 GB แล้วก็ SSD นะครับก็จะติดตั้งอยู่ในส่วนนี้นี่เอง แล้วก็จะมีเรื่องของ Heat Pipe ฟินสีเงินนะครับ พัดลม 1 ตัว แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการระบายความร้อนและ ที่มันคือเราจะเห็นถึง controller ต่างๆ ของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ที่ต้องบอกว่ามาครบจริงๆ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นความเบาความ lean นะครับทำให้ฮาร์ดแวร์ภายในเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนัก สำหรับผลการทดสอบนะครับ ใช้งานจริงของ Fujitsu UH-X ตรงนี้ก็ถือว่ามีความลื่น มีความแรงแน่นอนครับสำหรับการใช้งานพื้นฐาน แล้วก็สำหรับการทดสอบด้วยตัวโปรแกรมนะครับ Benchmark อย่างตัว PC Mark 10 เนี่ยก็มีคะแนนถึง 4,459 คะแนน ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวสเปคก่อนหน้านี้ แล้วก็ในส่วนของตัว SSD นะครับ ก็ถือว่าให้ความเร็วแรงประมาณหนึ่งเลย ความเร็วในการอ่านนะครับอยู่ที่ 2,397 เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วก็ความเร็วในการเขียนนะครับอยู่ที่ 1,694 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเพียงพอต่อทุกๆการใช้งานแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการโอนไฟล์หรือว่าในการเปิดโปรแกรมหลายอย่างพร้อมๆกันนะครับสำหรับการทดสอบใช้งานแบตเตอรี่นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวนี้เน้นความบางเบาเป็นหลักนั่นเอง แล้วก็จะเห็นว่าภายในเนี่ยมีแบตเตอรี่มีขนาดที่ไม่ใหญ่โตมากนะครับ โดยใช้งานได้ยาวนานกว่าเกือบๆ 9 ชั่วโมงด้วยกัน โดยความจุแบตนะครับก็มีขนาดอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์โดยประมาณ ถือได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นความเบาความบาง แต่ว่าแบตใช้งานได้ยาวนานไม่แพ้เครื่องที่หนักกว่านี้เลยนะครับ ปิดท้ายนะครับในส่วนของตัวทดสอบหน้าจอนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นหน้าจอ IGZO ซึ่งเป็น Panel IPS เกรดสูงนะครับ ผลการทดสอบออกมาแล้วนะครับ ค่า sRGB เนี่ยได้ขอบเขตสีอยู่ที่ 90% ด้วยกัน ส่วน Adobe RGB นะครับก็อยู่ที่ 68% ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับที่หน้าจอสวย สีสันเที่ยงตรง ขอบเขตสีค่อนข้างกว้าง รองรับงานนะครับ ทั้งงานทั่วไปหรือว่างานมืออาชีพได้อย่างแน่นอนทีเดียว สรุปปิดท้ายสำหรับรีวิว Fujitsu UH-X ตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เบาเพียง 749 กรัม และสเปคเป็น Intel Core i7 Gen 11 นะครับ รองรับการใช้งานเชื่อมต่อที่ครบครันรอบด้าน มาพร้อมกับระบบชาร์จไฟที่รวดเร็วนะครับ ให้พลังงานแบตเตอรี่เนี่ยสูงถึง 50% ในการชาร์จเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวเครื่องเองนะครับ ผ่านการทดสอบความทนทานในการใช้งาน เช่นการทดสอบการตก หรือความทนทานด้านแรงดันนะครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถมั่นใจเรื่องของคุณภาพได้เลยว่าทนทานแน่นอน อีกทั้งนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยยังผ่านมาตรฐานการผลิตแบบ Made in Japan ทำให้เราเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นของดีแน่นอนจากประเทศญี่ปุ่น กับราคา 45,990 บาทสำหรับคนที่ต้องการจะเลือกซื้อหรือว่าชมตัวจริงนะครับ ก็สามารถดูได้ผ่านทางตัวแทนจำหน่ายของ Fujitsu ทั่วประเทศได้เลย ซึ่งอาจจะมีข้อสังเกตเล็กน้อยในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยถึงแม้ว่าจะครบครันนะครับ แต่ว่า Type C ตัวนี้ไม่ใช่ Thunderbolt 4 นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ เพราะว่าได้เรื่องของแบตเตอรี่ที่ยาวนานเนี่ยถึง 9 ชั่วโมงด้วยกัน สรุปโดยรวมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Fingerprint ไฟคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็การพกพาที่สะดวกสบายที่สุดนะครับ Fujitsu UH-X ตัวนี้กับราคา 49,990 บาท ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาแน่นอนทีเดียว เอาละครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ดูรีวิว Fujitsu UH-X เครื่องนี้แล้วนะครับ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็บอกมาหน่อยก็แล้วกัน แต่บอกได้เลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไม่ได้เน้นเล่นเกมนะครับ แต่ว่าเน้นการใช้งานแบบมืออาชีพเป็นหลักนะครับ